สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่โรงเก็บรถสามนะครับของบริษัทเพชรยนต์นั่นเองนะ ก็จริงๆคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับโอ้โหหากุญแจนานมากเลยเมื่อกี้จะครึ่งชั่วโมงได้ นะครับคันนี้นะครับต้องแจ้งก่อนนะคันนี้เป็นรถ Toyota Revo นะครับเป็นตัว สองจุดแปด จี นะครับปี สองพันสิบห้า นะครับเป็นตัว Prerunner นะครับยกสูง สี่ ประตูเกียร์แมนนวลนะครับราคานะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นเกียร์แมนนวลหก สปีดนะครับเป็นรถปี สองพันสิบห้า แท้ๆเลยนะครับเป็นตัว สองจุดแปด หล่อๆแบบนี้เลยนะครับไฟหน้าก็จะเป็นโปรเจคเตอร์กันชนด้านหน้าก็จะเหมือนตัวปี สิบเจ็ด สิบแปด นะครับเพราะว่าเป็นรุ่น สองจุดแปด จี ตัวท็อปนะครับ คันนี้รถก็เพิ่งเข้ามาถึงนะครับมันก็จะมีรอยวงๆไว้บ้างเพราะว่ารถเดี๋ยวต้องส่งไปเคลมนะ คือตัวรถทุกคันนะครับเข้ามาแบบนี้เลยนะครับไม่มีแบบ พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับมันก็จะมีรอย รอยหินรอยนั่นรอยนี่อะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวบริษัทเราจัดการให้หมดนะครับก็มีการ <coughs> เอาไป ปรับสภาพนะครับทั้งภายนอกภายในนะใครสนใจคันนี้นะครับราคาห้าเจ็ดเก้านะครับคันนี้สามารถใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้นะครับผ่อนสี่ปีห้าปีนะครับ สองจุดเจ็ดเก้า สองจุดเก้าเก้า นะครับหกปี สามจุดแปดเก้า นะครับเจ็ดปี สี่จุดสองห้า นะครับเพราะว่าดอกเบี้ยพิเศษจะเริ่มต้นใช้ได้ตั้งแต่ปีรถปี สองพันสิบห้า ขึ้นไปนะครับคันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับราคา ห้าเจ็ดเก้า นะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะครับกับ Revo Prerunner นะครับยกสูงสี่ประตูเกียร์แมนนวลนะครับ สวยๆเลยนะครับคันนี้เดี๋ยวทะเบียนเปลี่ยนให้ตรงนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายเหมือนเดิมนะครับมันก็จะมีรอยวงๆนี้ต้องส่งไปเคลมนะครับอันนี้ก็คือ ต้องส่งไปเคลมกับศูนย์ Toyota นะครับเราก็ให้ดูกันชัดๆแบบนี้เลยว่ารถเราเข้ามาไม่มีแบบชนถึงตัวถังนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ สวยๆเลยทะเบียนระยองนะครับกระจังหน้าก็เป็น gloss black นะครับ ตัดกับโครเมียมนะครับสวยๆแบบนี้นะครับคันนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ มาเต็มนะครับต้องบอกว่าหล่อจริงๆนะครับ นี่นะครับล้อแม็กก็เป็นแม็ก ตรงรุ่นเลยนะครับเป็นหกรูร้อยนะครับพร้อมยางดันลอป นะครับพร้อมยางดันลอปนะครับเดี๋ยวผมขอส่องก่อน ยางรู้สึกจะเป็นปีสิบเอ่อ ปีสิบห้าติดรถมานะครับยางตรงนี้ติดรถมาเลยนะครับรถปีสิบห้า คันนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตรนะครับเกียร์แมนนวลนะครับสำหรับใครที่อยากได้รถที่เครื่องยนต์แรงๆหน่อยนะก็คันนี้เลยกระจกมองข้างเราพับไฟฟ้าอยู่แล้วปรับไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ โลโก้ไฮลักซ์อยู่ครบนะครับ สองจุดแปด นะครับกาบบันดงบันไดนะครับไม่มีชำรุดเลยนะครับจริงๆตัวรถถือว่าสมบูรณ์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะมีเก็บงานบ้างนิดหน่อยนะครับเราก็ให้ดูกันสดๆอย่างนี้เลยเพราะว่ารถมันจะไม่มีชนเข้าถึงตัวถังอยู่แล้วนะครับมันจะมีรอยขีดข่วนที่ต้องส่งเคลมประกันนะครับ เป็นดิสเบรกคู่หน้าด้านหลังเป็นดำนะครับชุดช่วงล่างคัสซีเดิมๆตัวรถแบบไม่มีจอดแช่แน่นอนนะครับเห็นเลขคัสซีกันไปเลย นะครับ สวยมากคันนี้ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับใครที่อยากได้รถ สี่ประตูผ่อนเบาๆนะครับ สองจุดแปด จี คันนี้เลยนะครับ ปี สองพันสิบห้า ราคา ห้าเจ็ดเก้า นะครับ ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ผมได้เลยนะครับ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ นี่ Hilux ตัว G Revo มีกล้องถอยหลังให้ครบเรียบร้อยนะครับ นี่เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะครับ กับรถปี สองพันสิบห้า ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ ตกวิ่งปีละหมื่นสองหมื่นได้นะครับ กันชนก็จะมีรอย <coughs> อุบัติเหตุนิดนึงนะบุบๆนะครับ ตรงนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวส่องใต้ล่างให้ดูหน่อยนะครับ อันนี้ตัวรถยังไม่ได้ล้างเลยนะ รถเพิ่งมาถึงนะครับ จะเห็นได้ว่าแบบไม่มีสนิมไม่มีอะไรเลยนะครับ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาถึง รู้สึกจะเมื่อวานนี้เองมั้งนะครับ แม็กไลเนอร์ก็เป็นโตโยต้านะครับ แล้วก็มีกระจกมีไล่ฝ้า อันนี้ติดฟิล์มกรองแสงเหมือนเป็น เลนส์ตัดแสงนะ จะเป็นสีฟ้าๆนิดนึง นะครับ พวกเบาะด้านในก็เป็นเบาะหนังแล้วนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัว สองจุดแปด จี นะครับ เบาะต่างๆก็จะเป็นเบาะหนังหมดเลยนะครับ หลังคงหลังคาก็สะอาดนะครับ มันจะมีคราบยันแค่ข้างหน้านะครับ แต่ตรงนี้เราทำความสะอาดได้นะครับ ใครที่อยากได้รถสี่ประตูตัวสูงนะครับ แล้วก็ผ่อน ไม่เกิน หมื่นสองพัน นะ ก็คันนี้เลยนะครับ สองจุดแปด จี นะครับ Prerunner ยกสูงนะครับ แผงประตูเดิมๆ สวยๆ นะครับ กระจกโตโยต้าแท้นะครับ ทุกบาน ตรงนี้ก็เป็นลายไม้นะครับ กระจกออโต้นะ ตัวนี้กระจกเป็นออโต้นะครับสำหรับ Revo คันนี้นะครับยังไงก็ต้องฝากลูกค้าไว้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ในตัว Toyota Revo สองจุดแปด จี คันนี้นะครับ เดี๋ยวผมดูให้เลขไมล์ให้ดู นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองร้อย เอ้ย หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง กิโลนะครับ คันนี้พวงมาลัยก็จะเป็น multifunction เต็มระบบเลยนะครับ ซ้ายขวาเลย อันนี้ไปปรับหน้าจอนะครับ ตรงนี้ก็ปรับเครื่องเสียงวิทยุ นะครับ แล้วก็มีระบบ cruise control มาให้ ก็คือล็อกความเร็ว นั่นเองนะครับ ตรงนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ตรงเสา A ก็จะมี tweeter ฝังมาให้นะ ก็กระจกก็เป็นไฟฟ้าออโต้ คนขับนะครับ แล้วก็สี่บานเป็นไฟฟ้าหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไป พอเป็นตัวปี สิบเจ็ด สิบแปดอะตรงนี้จะเป็นสีดำ สีดำเงา ปี สิบห้า เนี่ย ตรงนี้เป็นเป็นลายไม้สีเทาๆนะครับ กระจกก็เป็นปรับไฟฟ้าทุกอย่างครบถ้วนนะครับ นี่ ก็กระจกก็เป็นโตโยต้าแท้หมดเลยนะครับ รถก็ต้องบอกว่าสภาพสวยนะครับ เดิมๆเลยนะครับ อาจจะมีรอยเล็กน้อยด้านข้างนอกนะครับ ที่ผมแจ้งไปนะครับ ก็เรียนแจ้งกันตรงๆว่ารถก็จะมี นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ไม่ได้มีแบบเข้าถึงตัวถังอะไรอย่างนี้ไม่มีนะครับ กับราคานะครับ ผมว่าเหมาะสมนะครับ ห้าเจ็ดเก้า นะครับ เดี๋ยวเบาะตรงนี้เราปรับสภาพให้ใหม่หมดเลยนะครับ ทั้งสี่ ที่นั่งนะครับ ผมแจ้งก่อนนะครับ แล้วหัวเกียร์ก็เป็นลายไม้ ตรงนี้เจ้าของเดิมน่าจะทำการแบบตกแต่งมานะครับ เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับ แล้วก็ครอบตรงนี้ก็เป็นลายไม้นะครับ ก็ดูสวยนะหรูหราไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อม Eco Mode และ Power Mode เหมือนเดิมนะครับสำหรับ คอ Revo น่าจะทราบกันดีตรงนี้นะครับ ตัว Air ก็เป็น manual นะครับ เป็น manual แล้วตรงนี้ก็เป็น Power Outlet ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ อะไรต่างๆนะครับ Air เป็น manual ก็ใช้งานง่าย หน้าจอตัวนี้เป็น touch screen นะครับ มี mem นะครับ มันจะเพราะว่าตัวนี้ <coughs> มันต้องมีเนนะครับ มีระบบนำทางนะครับ ซี ดี ดี วี ดี Bluetooth ยู เอส บี แล้วก็กล้องถอยหลังมีให้หมดครบครันเหมือนตัวปี สิบแปด เลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาล้างห้องเครื่องหรือยังนะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปิดให้ดูก่อน ก็สำหรับใครที่สนใจคันนี้นะครับ ราคา ห้าเจ็ดเก้า นะครับ ก็ฟรีดาวน์แน่นอนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงแป๊บนึงอ่า น่าจะยังไม่ได้ล้างมาเนาะนะครับ คันนี้ก็เป็นปี สองพันสิบห้า นะครับ ทะเบียนระยองนะครับ สองจุดแปด จี ราคา ห้าเจ็ดเก้า นะครับ ติดต่อผมได้เลยนะครับ เนสเพชรยนต์นะครับ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ ต้องขออภัยพอดีมันย้อนแสงนิดนึงนะครับ ฝาโปร่งก็เดิมๆนะครับ โลโก้ โตโยต้าก็ยังอยู่นะครับ นี่หัวน็อตก็เดิมๆ สวยๆนะครับ ปั๊มลมปั๊ม เอ บี เอส อะไรเดิมๆนะครับ คานหน้าด้านซ้ายนะครับ เดิมหมดนะครับ ให้ดูกันอย่างนี้เลยนะครับ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ รถปี สิบห้า นะครับ แห้งๆเลยนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มเลย ตัวนี้ catalytic มีให้ครบนะครับ แบตเตอรี่อันนี้เป็นแบตแห้งนะครับ นี่เป็นแบตแห้งนะครับ นี่คานขวามือก็ของเดิมนะครับ นี่โลโก้ยังอยู่ แอล อาร์ นะครับ แผ่นเพจก็แผ่นเพจเดิมๆนะครับ สวยๆนะครับ นี่สามารถเอาไปเช็คศูนย์ได้ เพราะรถเรา warranty ศูนย์อยู่แล้วนะครับ ก็ยังไงก็ต้องฝากกับคันนี้ไว้ด้วยนะครับ Toyota Revo นะครับ สองจุดแปด จี นะครับ Prerunner เกียร์ manual นะครับ ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะครับ กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ รีบโทรมาเลยนะครับ ไม่น่าจะเกิน สาม วันนะคันนี้นะครับ ใครสนใจคันนี้ก็รีบติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ สวัสดีครับ